คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ วันนี้ผมวัชรพงษ์ รติสุขพิมล อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ในวันนี้หัวข้อที่ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังฟังนี้ จะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า Tourism Curse หรือคำสาปจากการท่องเที่ยวครับ ฟังดูแล้วชื่อออกจะน่ากลัวหน่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Tourism Curse หรือคำสาปจากการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ มันคืออะไร มีแนวคิดอย่างไร และมีปรากฏการณ์อย่างไร ในโลกปัจจุบันนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของหลายๆประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ นับเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้เป็นจำนวนมากให้กับหลายๆประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเศรษฐกิจเขาเนี่ยจะขับเคลื่อนนะครับด้วยกิจกรรมการท่องเที่ยวเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก นะครับ บางประเทศเนี่ยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศเลยนะครับ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่มีผลต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของ อ่า เชื้อโรคโควิดนะครับ โควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ สร้างรายได้มหาศาล ราวร้อยละ สิบจุดสี่ ของ จี ดี พี โลก หรือประมาณ เก้าจุดสอง ล้านล้าน อ่า สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ ซึ่งนับเป็นการจ้างงานนะครับ ประมาณ สิบจุดหก ของการจ้างงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีนั้นด้วย อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก World Travel and Tourism Council นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อมองในมุมของรายได้มหาศาลที่สะพัดเข้ามาในประเทศปลายทางเนี่ยของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย ฟังดูแล้วเนี่ย เอ๊ะ กิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีต่อประเทศนั้นๆ แล้วก็ประชาชนทั่วไปในประเทศด้วยใช่ไหมครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวประเทศใดประเทศหนึ่งก็รู้สึกดี เออ ได้ท่องเที่ยวได้เห็นสถานที่สวยๆงามๆได้เรียนรู้ คนในประเทศนั้นก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยใช่ไหมครับ เพราะคนต่างชาติเนี่ยเอารายได้มากระจายนะครับ มาจับจ่ายใช้สอย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยที่บางประเทศเนี่ยชูเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเขาก็มีกำลังการผลิตส่งออกเนี่ยสินค้าเนี่ยส่งออกชนิดอื่นๆเนี่ยสู้ประเทศมหาอำนาจหรือประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยที่มีกำลังผลิตมากกว่าไม่ได้เขาก็ชูเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยประเทศกำลังพัฒนาหลายๆประเทศเนี่ยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจึงเป็นแหล่งที่มาของรายได้ที่สำคัญ และก็เป็นสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยนะครับเกิดการหมุนเวียนนะมีรายได้สะพัดมาใช่ไหมครับจากนักท่องเที่ยวชาติต่างๆที่แห่แหนเดินทางกันมาท่องเที่ยวดังนั้นการมีแหล่งท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับทะเลแหล่งน้ำภูเขาหรือแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมต่างๆสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ย ก็เลยจึงถูกมองว่าเอ๊ะเหมือนประเทศเหล่านี้เนี่ยได้รับคำอวยพรได้รับของขวัญจากพระเจ้าเวลาพระเจ้าสร้างประเทศเนี่ยพระเจ้าเนี่ยก็จะนะครับสร้างสิ่งสวยๆงามๆให้กับประเทศนั้นๆนะครับทำให้เป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอยากจะเดินทางมาท่องเที่ยว ทีนี้นอกเหนือจากเงินหรือรายได้ที่สะพัดเข้ามาในประเทศแล้วเนี่ยเม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยมันก็มาพร้อมกับส่วนสำคัญที่สร้างปัญหาให้กับแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ประเทศปลายทางด้วยเช่นกัน นะครับซึ่งก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจำนวนมากนั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยส่งผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบต่อประเทศปลายทางของแหล่งท่องเที่ยวโดยที่ผลกระทบจะมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเรื่องของการจัดการของภาครัฐด้วยนั่นเองนะครับ หากมองอย่างผิวเผินเนี่ยเราจะมองว่าเอ๊ะการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะสร้างรายได้เกิดการจ้างงานเกิดอาชีพกับผู้คนจำนวนมากในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาพิจารณาดูแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยจะพบว่ารายได้มหาศาลเหล่านั้นเนี่ยมันมักตกนะครับเป็นผลประโยชน์เนี่ยที่ตกหรือว่าไหลเข้าสู่กระเป๋าของนายทุนหรือบริษัทใหญ่ๆที่มีกิจการมากมายในบริเวณแหล่งท่องเที่ยว นะครับแต่เคยคิดดูไหมครับว่าจะมีสักกี่มากน้อยนะครับที่รายได้เนี่ยตกถึงคนหรือชาวบ้านหรือคนในพื้นที่คนในชุมชนอย่างแท้จริง จริงอยู่ครับแม้ว่าจะมีอาชีพใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับจะสร้างรายได้ให้กับผู้คนในพื้นที่ก็จริงแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันต้องแลกกับปัญหาค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะอะไรครับเนื่องจากการท่องเที่ยวเนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ใช่ไหมครับพอนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการนะครับจับจ่ายใช้สอยสินค้าต่างๆที่ถูกจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันเนี่ย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า tradable goods คือสินค้าที่ค้าขายกันได้เนี่ยมักจะมีราคาที่สูงขึ้น สังเกตไหมครับว่าทำไมสินค้าอุปโภคบริโภคในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับหรือในท่าอากาศยานเนี่ยทำไมมันถึงสูงกว่าสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว เรามักจะเคยได้ยินหรือคุ้นหูกันว่าราคาตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าราคานักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ นะแสดงว่ามันจะมีการบวกราคาเข้าไปเหมือนว่าถ้าเรามองเป็นแง่บวกมันก็คือเป็น value added หรือมูลค่าเพิ่มนั่นเอง แต่การที่ราคาสินค้าและบริการเนี่ยมีราคาสูงนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเรามักจะได้ยินเรื่องของการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวอยู่บ่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเพิ่มความต้องการหรืออุปสงค์เนี่ยนะครับของสินค้าประเภท non tradable goods เช่นกัน แล้วก็ส่งผลให้ราคาของ non tradable goods มีราคาที่สูงขึ้น non tradable good แปลว่าสินค้าที่ไม่สามารถเทรดได้ ไม่สามารถค้าขายได้ non tradable good เนี่ยคือสินค้าที่ไม่สามารถซื้อขายระหว่างกัน ซื้อขายระหว่างประเทศได้ พูดง่ายๆก็คือหมายความว่าผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยจะต้องอยู่ที่แหล่งเดียวกัน อย่างเช่นอะไรครับ ไฟฟ้า น้ำประปา Wi-Fi โรงแรม อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ คมนาคม บริการสาธารณะต่างๆนะครับ พวกนี้เป็นต้น มันไม่สามารถค้าขายกันระหว่างประเทศได้ มันไม่สามารถนะครับเขาเรียกอะไรล่ะ ริมทรัพย์ใช่ไหมครับ สังหาริมทรัพย์คือเคลื่อนที่ได้นั่นเอง นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ต้องจ่ายเงินใช้จ่ายเงินเนี่ยในธุรกิจที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับอาจไม่มีธุรกิจนะครับเหล่านี้อยู่ในชุมชนมาก่อน เช่นการคมนาคมขนส่งนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในแหล่งท่องเที่ยว หรือจากท่าอากาศยาน จากสถานที่ต่างๆ จากถนนอะไรเงี้ยครับ เดินทางเข้ามาสู่แหล่งท่องเที่ยว หรือว่ากระทั่งแม้กระทั่งที่พักอาศัยชั่วคราว รีสอร์ท โรงแรม ร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหาร ร้านรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถส่งผลก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่วิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชนด้วย ซึ่งเมื่อการท่องเที่ยวนะครับกลายเป็นส่วนสำคัญในพื้นที่ มันก็เลยมีการพัฒนาหรือความเจริญเข้ามานะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านในชุมชนเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป การพัฒนาส่วนอื่นๆนอกเหนือจากสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจึงมักถูกมองข้ามไปซึ่งในระยะยาวเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยนะครับสถานที่หรือชุมชนมีการปรับตัวเนี่ยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็มีคำถามว่ามันจะเป็นผลดีหรือผลเสียต่อเศรษฐกิจของพื้นที่นั้นๆนะครับซึ่งระยะยาวเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยถ้าเราไม่รักษาจัดการให้ดีเนี่ยมันจะส่งผลร้ายต่อเศรษฐกิจของพื้นที่นั้นๆซึ่งแนวคิดเนี่ยนะครับมันก็จะคล้ายกับปัญหาทางเศรษฐศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า Dutch disease ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ Dutch disease Dutch ที่แปลว่าประเทศสัญชาติประเทศเนเธอร์แลนด์หรือสัญชาติ Dutch นะครับ disease แปลว่าโรค Dutch disease เนี่ยหรือโรค Dutch เนี่ยนะครับเป็นคำที่คิดค้นโดยแมกกาซีน The Economist นะครับนะ Dutch disease คืออะไรนะครับโรคเนเธอร์แลนด์หมายถึงอะไรมันมาจากเรื่องของ resource curse ครับ resource curse ภาษาไทยแปลว่าคำสาปแช่งจากการมีทรัพยากร นะในที่นี้หมายถึงทรัพยากรธรรมชาติครับ natural resource curse เป็นคำที่ใช้อธิบายถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีการค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติเกิดขึ้น แทนที่นะครับการค้นพบก๊าซธรรมชาติเนี่ยจะนำพาความมั่งคั่งนะครับให้กับประเทศเนเธอร์แลนด์แต่ปรากฏว่านะครับมันกลับส่งผลเสียในระยะยาวนะครับกับประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะอะไรครับเมื่อเนเธอร์แลนด์เนี่ยค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติได้ดังนั้นเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็จะมีความชำนาญนะครับในการผลิตก๊าซธรรมชาตินะครับได้เปรียบมากกว่าประเทศอื่นๆเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็จะทำการขุดแร่อากาศธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วก็ส่งออกประเทศอื่นประเทศเนี่ยก็มีนโยบายพัฒนามุ่งเน้นนะครับอุตสาหกรรมการ เกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติส่งออกก๊าซธรรมชาติจนกระทั่งละเลยไม่ได้พัฒนาอุตสาหกรรมสินค้าอื่นๆเลยนะครับเพราะด้วยเหตุนี้อุตสาหกรรมอื่นๆในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยกลับ ไม่ได้รับการพัฒนาถูกละเลยนะครับค่าแรงก็สูงขึ้นเงินเฟ้อก็สูงขึ้นนะครับนะเนเธอร์แลนด์เนี่ยมุ่งเน้นแต่ส่งออกก๊าซธรรมชาติมากแต่ natural gas หรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปเป็น non renewable resource เพราะฉะนั้นมาถึงวันหนึ่งเนี่ย ก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็หมดไปจากประเทศ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับแย่ละ สิ่งที่เราเก่งที่สุดในการขุดเจาะผลิตส่งออกก๊าซธรรมชาติเนี่ยตอนนี้มันไม่เหลือแล้วเราจะกลับไปประเทศกลับไปมุ่งเน้นพัฒนาอุตสาหกรรมสินค้าอื่นเป็นไงครับเราก็สู้ประเทศอื่นๆสู้เพื่อนเขาไม่ได้แล้วเห็นไหมครับด้วยเหตุนี้อุตสาหกรรมอื่นๆในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มีความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆเนี่ยลดลง ใช่ไหมครับ เนื่องจากมีราคาส่งออกที่สูงขึ้น อันเป็นผลมาจากค่าแรงและเงินเฟ้อที่สูงขึ้นจากช่วงก่อนหน้าที่ยังมีก๊าซธรรมชาติอยู่นะครับ โดยนะครับเมื่อนำแนวคิดเนี่ยมาพิจารณานะครับที่มาประยุกต์ใช้กับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันมักจะถูกเรียกว่า beach disease beach disease เนี่ยก็คือโรคชายหาดนั่นเองถ้าแปลตรงๆนะครับ ซึ่งมันก็ อธิบายถึงปรากฏการณ์ที่การท่องเที่ยวเนี่ยสร้างรายได้มหาศาลอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ส่งผลให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นนะครับจุดขายเป็นภาคส่วนเดียวที่ถูกพัฒนานะครับอาชีพอุตสาหกรรมเกษตรกรรมหรือกิจกรรมอื่นๆที่เคยสร้างรายได้ให้กับชุมชนหรือคนในพื้นที่เนี่ยมักจะไม่ได้รับการสานต่อนะครับเนื่องจากค่อยๆหมดความสำคัญลงเมื่อพื้นที่ถูกพัฒนาและถูกให้ความสำคัญอย่างมากเพื่อจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีชื่อเสียงในสายตาของคนในประเทศและคนต่างชาติ แต่เมื่อเวลาหนึ่งเมื่อมีเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีจำนวนลดน้อยลงอย่างเช่น low season หรือเกิดเหตุภัยธรรมชาติ ในสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งนั้นหรือว่าเกิดข่าวหรือว่ามีเสียชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับรายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะลดลงใช่ไหมครับมีความผันผวนไม่สามารถอยู่ในระดับสูงดังเดิมได้เมื่อนั้นแหละนะครับคนในพื้นที่ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจะทำยังไงล่ะ ใช่ไหมครับพวกโรงแรมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต่างๆคมนาคมขนส่งเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์ ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ต้องกลับไปหันไปประกอบอาชีพดั้งเดิมก็คืออย่างเช่นอุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรมหรือหารายได้จากกิจกรรมดั้งเดิมของชุมชนเมื่อถึงเวลานั้นเป็นยังไงครับลืมไปหมดแล้วใช่ไหมครับไม่คุ้นแล้วกับการกลับไปทำอาชีพเดิมเพราะเราอยู่กับกิจกรรมหรือประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นเวลานาน นะครับผู้คนในพื้นที่เนี่ยก็ไม่นะครับอาจจะไม่สามารถสร้างผลผลิตนะครับที่สามารถไปแข่งกันกับผู้ผลิตเนี่ยเจ้าอื่นๆได้แล้ว นอกจากนี้นะครับการพัฒนาทางด้าน education การศึกษาหรือว่าทรัพยากรมนุษย์เนี่ย human resource เนี่ยนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบทางลบจากการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเมื่อนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับผู้คนนะครับที่ให้บริการนั้นเนี่ยส่วนมากเป็นคนในพื้นที่ที่เจริญเติบโตและยึดเอาอาชีพบริการเนี่ยเป็นรายได้หลัก ใช่ไหมครับเมื่อประชาชนในพื้นที่มองเห็นอาชีพนี้แล้วก็รายได้เอออาชีพท่องเที่ยวเนี่ยก็มั่นคงนะรายได้ก็มั่นคงแรงจูงใจในการศึกษาเพื่อประกอบอาชีพอื่นๆก็น้อยลง ไม่ยอมขวนขวายหาเพิ่มเติมทักษะอื่นๆใช่ไหมครับมุ่งเน้นแต่จะทับจะทำงานที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวเมื่อการพัฒนาเนี่ยนะครับมุ่งเป้านะครับพุ่งเป้าไปเพื่อการท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยการศึกษาของผู้คนในพื้นที่เนี่ยย่อมถูกมองข้ามไปอ่ะยังไม่ต้องเรียนสูงก็ได้มาทำงานเป็นมัคคุเทศก์ทำงานเป็นไกด์มาทำงานโรงแรมไปก่อนละกันนะครับช่วงนี้นะครับในพื้นที่นักท่องเที่ยวเยอะมากกำลังบูมอย่างเงี้ยเพราะแรงงานส่วนใหญ่เนี่ยในพื้นที่เนี่ยจึงมีการศึกษาเพียงเท่าที่ถูกบังคับไว้ตามกฎหมายเรียนภาคบังคับหรือบ่อยครั้งนะครับที่พบว่าแรงงานเหล่านั้นเนี่ยอาจได้รับการศึกษาเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่ถูกกำหนดไว้นะครับนะแทนที่นะครับอยากจะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับให้ได้ดีกว่านี้กับนะครับไม่ยอมขวนขวายเอาแค่พูดสื่อสารภาษาอังกฤษพื้นฐานงูงูปลาปลาได้แค่นั้นพออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งนะครับจะชี้ให้เห็นว่าอะไรการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้สร้างแต่ผลประโยชน์แก่ประชาชน ในพื้นที่แล้วก็ประเทศเสมอไปนะครับมันเป็นแค่นะครับความเจริญเติบโตในระยะสั้นเนื่องจากในระยะยาวนั้นเนี่ยประชาชนในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอาจไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเพียงพอและพอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับมีช็อกนะครับที่เกิดขึ้นกับนะครับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างโควิดอย่างเงี้ยนะครับคนในพื้นที่กลุ่มนี้แหละก็ได้รับผลกระทบนะครับเป็นลำดับแรกแล้วก็ได้รับผลกระทบมากด้วย นะครับ อีกหนึ่งคำสาปหรือว่าปัญหาของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวนั่นเองทั้งในแง่เชิงปริมาณและก็ในแง่ของคุณภาพ นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าจำนวนมากเนี่ยก็จะสร้างผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นจุดเด่นใช่ไหมครับดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลายประเทศเนี่ยอยากเดินทางมานะครับเพราะว่าแล้วก็สร้างรายได้จำนวนมหาศาลด้วยแต่ในบางประเทศนะครับมันไม่ได้มีแค่ทรัพยากรธรรมชาติเท่านั้นยังมีเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ก่อสร้างโดยมนุษย์ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าขาดนะครับภาครัฐเนี่ยขาดการอนุรักษ์ขาดการฟื้นฟูอย่างยั่งยืนเนี่ยทรัพยากรทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยก็ย่อมเกิดความเสื่อมโทรมขึ้นซึ่งการเสื่อมโทรมเนี่ยนะครับจะส่งผลระยะนะครับระยะยาวต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวในเวลาต่อมาเพราะอะไรครับเพราะเมื่อสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความเสื่อมโทรมแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนเนี่ยสนใจนะครับจะมาเยี่ยมชมนะครับความเสื่อมโทรมของสถานที่ท่องเที่ยวหรอกจริงไหมครับ พอมันเป็นปัญหานี้นะครับมันก็ต้องเป็นปัญหาที่ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเนี่ยเริ่มตระหนักนะครับเป็นต้นอย่างนี้อ่ะแล้วก็ คำสาปการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอ่ะเกี่ยวข้องอะไรกับเรานะครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างกรณีศึกษานะครับในช่วงไม่เกินสิบปีเนี่ยคงไม่มีคนไหนนะครับนักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยที่รักทะเลที่ชอบทะเลเนี่ยนะครับคงไม่รู้จักเกาะตาชัยเคยได้ยินไหมครับเกาะตาชัยเป็นเกาะหนึ่งในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงาเกาะนี้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากในโลกออนไลน์นะครับด้วยความที่เป็นเกาะที่สวยงามมีแนวหาดทรายที่ขาวละเอียดมีแนวปะการังที่สวยงามนะครับมีหอยมรกตเป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดนะครับสายตานักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากทำให้เกาะตาชัยเนี่ยเป็นหนึ่งใน Dream Destination จุดสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างต่างชาติแต่แล้วพอมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ก็มีคำสาปจากการท่องเที่ยวเกิดขึ้นทำลายความสวยงามของเกาะไม่มีการจัดระเบียบใช่ไหมครับเกาะเนี่ยมี capacity มีขีดจำกัดว่าจะจำกัดนักท่องเที่ยวได้กี่คนและแต่ละคนเนี่ยพอ ไปเนี่ยนะครับมันก็มีการทิ้งขยะเกิดขึ้นใช่ไหมครับมีการบริโภคไม่ได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่มีการจัดการขยะนะครับก็ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของเกาะเนี่ยมันก็เริ่มลดลงลดลงส่งผลให้ สัตว์น้ำเนี่ยมันลดจำนวนลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีการนะครับลิมิตหรือจำกัดจำนวนท่องเที่ยวในแต่ละวันแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะสายไปธรรมชาติก็ไม่สามารถฟื้นฟูและรองรับนักท่องเที่ยวได้อีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยภาครัฐก็ต้อง ออกออกนโยบายร่วมกับภาคเอกชนนะครับว่าจะมีนโยบายเพื่อฟื้นฟูนะครับทรัพยากรให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมได้ คำถามต่อมาก็คือว่าอ่ะแล้วทำไมนะครับประเทศไทยเราถึงต้องสนใจนะครับในเรื่องของ Tourism Curse คำสาปจากการท่องเที่ยวเหตุที่เราต้องสนใจเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นความจริงที่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่เศรษฐกิจเนี่ยยังพึ่งพานะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหลัก นะครับพอมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยแน่นอนก็มีการปิดประเทศใช่ไหมครับนะรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยสูญหายไปจำนวนมากใช่ไหมครับการจ้างงานโรงแรมเที่ยวบินกับคมนาคมขนส่งธุรกิจมากมายที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต้องปิดกิจการลงนะครับเนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะเห็นว่านะครับสถานที่ไหนเนี่ยนะครับหรือชุมชนไหนพึ่งพาแต่การท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยนะครับปราศจากตัวเลือกอื่นในการประกอบอาชีพเสริมเนี่ยก็อาจจะส่งผลร้ายได้ในระยะยาวดังนั้นนะครับนะสิ่งที่ภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็ควรจะต้องทำอะไรบ้างครับควรร่วมมือกันพัฒนาและสนับสนุนพร้อมกับพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับก็คือ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์และอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยควบคู่ไปด้วยเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับนะบุคคลที่ทำงานเกี่ยวกับ sector นะครับภาคการท่องเที่ยวเนี่ยควรจะต้องหาทักษะอื่นๆเนี่ยเสริมนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยได้มีความรู้ติดตัวเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะได้สวิชไปประกอบอาชีพอื่นๆได้นะครับจะได้ไม่ suffer ไม่รับผลกระทบอย่างรุนแรงมากนักนะครับเพราะเมื่อเหตุนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะได้มีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นนะครับเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังหมุนเวียนได้จากอุตสาหกรรมอื่นๆจากอาชีพอื่นๆซึ่งเราเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเปลี่ยนจากอะไรเอ่ยเปลี่ยนจากคำสาปจากการท่องเที่ยว Tourism Curse เนี่ยนะครับให้เป็นคำอวยพรจากการท่องเที่ยวที่เรียกว่า Tourism Bless ได้ในท้ายที่สุดนะครับถ้าภาครัฐเนี่ยมีการจัดการดีๆก็เปรียบเหมือนสำนวนไทยที่เรียกว่าอะไรนะครับไก่ได้พลอยใช่ไหมครับหัวล้านได้หวีตาบอดได้แว่นประเทศไทยเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วเนี่ยนะครับเราต้องกลับนะครับจัดใช้ให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับตรงนี้ เอาละครับสำหรับวันนี้รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้หมดเวลาแล้วท้ายสุดนี้นะครับผมต้องขอบขอขอบคุณนะครับคุณนนทพรคุขุนทศสำหรับการช่วยค้นคว้าและก็เรียบเรียงข้อมูลเพื่อนำมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในเช้าวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของสถานีวิทยุจุฬาหรือที่ YouTube Channel ของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดย username ของคณะที่ใช้ใน YouTube ก็คือ Economics เคาะวรรคจุฬาลงกรณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Economics เคาะวรรคจุฬาลงกรณ์เข้าไปในนั้นเนี่ยก็จะมีคลิปเสียงนะครับของคณาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เคยออกอากาศในรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ไปแล้วหลายคลิปด้วยกันน่าสนใจทุกตอนเลยครับ วันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรพงศ์ รติสุพิมลต้องขอลาไปก่อนสัปดาห์หน้าจะเป็นอาจารย์ท่านใดมาพูดคุยหัวข้ออะไรติดตามได้ทุกวันพุธเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ซี ยู Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แห่งนี้แล้วพบกับผมใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านมากครับสวัสดีครับ